ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ด้วยครับ เซ็นเซอร์ที่เราสามารถแบบว่าถ้าเราถอดหูฟังออกจากหูปุ๊บเพลงจะหยุดเล่นทันทีครับ การ test ครับ เดี๋ยวผมจะ test กับ iPhone 13 แล้วก็ตัว Mi 10T Pro ครับจะ delay แค่ไหนครับ ยิง เล่นกับ iPhone ครับไม่ว่าจะเป็นหูฟังไร้สาย gaming ตัวไหนครับ มันก็จะไม่ delay เลยนะ เสียงเบสเนี่ยรู้สึกเลยเพราะเวลายิงเนี่ยมันมี Impact ปะทะตลอดเวลานะแล้วจะทำให้เราสนุกมากยิ่งขึ้นครับเรายิงปืนหรือขว้างระเบิดเนี่ยมันจะมีเสียงเบสปะทะให้เราสนุกครับ
ก่อนจะไปแกะกล่องกันครับ ยังไงก็ช่วยฝากกด Subscribe ให้ช่องเรือเล็กของเราด้วยนะครับ เราจะได้มีกำลังใจในการทำงานกันต่อไปครับ รบกวนด้วยนะครับ
สวัสดีครับ รายการ THE UNBOX แกะกล่องครับ แกะกล่องดีแกะกล่องโดนกับผมนายจอห์นวาร์กกลับมาเจอเพื่อนๆชาวเรือเล็กอีกแล้วครับ คลิปก่อนหน้านี้ครับ ผมได้แกะกล่องมือถือเล่นเกมตัวแรงไปแล้วครับ กับ BLACK SHARK 4 Pro ใช่ไหมคลิปนี้ครับก็ยังอยู่กับ Black Shark กันต่อครับ แต่ไม่ใช่มือถือเล่นเกมแล้วนะ แต่เป็นเจ้าตัวนี้ครับนี่ครับ เป็นหูฟังเล่นเกมแบบไร้สายครับกับรุ่น BLACK SHARK JOYBUDS ครับที่ใช้บลูทูธตัวใหม่อย่างบลูทูธ 5.2 เลยทีเดียวครับ ราคาของเจ้าตัวนี้ครับ มีราคาที่แอบจะสูงสักเล็กน้อยครับ อยู่ที่ 3,990 บาทครับ ถ้าเทียบกับหูฟังเล่นเกมไร้สายในตลาดตอนนี้ครับเจ้าตัวนี้มีราคาที่สูงกว่าเล็กน้อยครับ เดี๋ยวคลิปนี้ครับเราจะมาดูว่าเจ้าหูฟัง BLACK SHARK JOYBUDS ตัวนี้ครับที่มีราคาสูงขนาดนี้ครับจะทำหน้าที่ได้ดีแค่ไหนแล้วก็เล่นเกมได้เจ๋งขนาดไหนครับอ่ะไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปแกะกล่องรีวิวกันเลยดีกว่าครับ ไป โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่าครับ อ่ะนี่ครับหน้าตาของกล่อง BLACK SHARK JOYBUDS เป็นเช่นนี้แหละครับ ข้างหลังก็จะมีบอกสเปคคร่าวๆครับ นี่ก็ใช้เล่นเกมครับ มี gaming mode แบบ low latency นะ แล้วก็ตัวนี้ใช้ driver แบบ 14.2 มิลลิเมตรครับ เป็น driver ที่ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรครับ แล้วก็ตัวนี้ครับเป็น bass boost ครับ ก็แสดงว่าเน้นไปทางเสียงเบสนะ เดี๋ยวค่อยมาลองฟังกันครับ แล้วก็ตัวนี้ครับแบตเตอรี่ครับใช้ได้ 28 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะ รวมกับการชาร์จที่ตัวเคสด้วยนะ แล้วก็ไมค์เป็นไมค์แบบ dual ครับ แล้วก็มีระบบตัดเสียงรบกวนอย่าดูว่าตัดเสียงรบกวนได้จริงแค่ไหนครับ สุดท้ายครับ โทนการพูดที่พิเศษ ไม่รู้พิเศษยังไงนะ เขียนมาอย่างนี้ อ่ะแกะกล่องกันดีกว่าครับ ปุ๊บแกะมาแล้วครับ เรียบร้อย เปิดมาปุ๊บก็จะเจอกล่องชั้นแรกก่อนครับ ก็จะมีโลโก้ BLACK SHARK JOYBUDS ครับดูกันต่อข้างในมีอะไรครับ ปุ๊บออกมาครับ ข้างในก็จะมีพวกใบ ต่างๆครับ เป็นคู่มือการใช้งานครับ นี่ภาษาจีนล้วนๆนะนี่ครับให้มาแล้วก็มีตัวนี้ครับเคสชาร์จแล้วก็มีน่าจะมีหูฟังอยู่ข้างในครับ กับ BLACK SHARK JOYBUDS นะ แกะออกมาได้ข้างในด้วยนะนี่แกะออกมาได้ชั้นหนึ่งก็เป็นสายชาร์จ เป็น USB Type A ครับ to USB Type C นะ ต่อมามาดูที่หูฟังกันหน่อยดีกว่าครับ นี่ตัวนี้เลยครับ Black Shark ครับ แกะพลาสติกออกมาปรึ๊บปรับครับเนี่ยเก็บก่อนโชว์ Black Shark JOYBUDS ครับ ก็จะมีรูปร่างหน้าตาอย่างนี้ครับ เป็นตัวเคสชาร์จนะ ซึ่งก็จะมีเขียน Black Shark แล้วก็ข้างหลังก็จะมีปุ่มอะไรสักอย่างครับ เป็นปุ่ม pair แน่ ๆ เลย กดปุ๊บก็จะมีไฟขึ้นมาครับ เป็นไฟสีเขียวเนี่ยขอตรงเนี้ยไฟสีเขียว เปิดมาหน่อยดีกว่าปุ๊บเปิดออกมาครับก็จะเจอหูฟัง Black Shark 2 ตัวอยู่ตรงนี้ครับ จะบอกว่ามันไม่หลุดออกมานะนี่ผมเขย่าเขย่าแล้วมันก็ไม่หลุดออกมาเนี่ยดูข้างในกันหน่อยดีกว่าครับ หูฟัง Black Shark JOYBUDS ครับรูปร่างหน้าตาครับเป็นแบบนี้นะ เป็นหูฟังแบบ earbud นะ ไม่ใช่ in-ear ครับ ก็จะรูปร่างหน้าตาคล้ายๆกับ Apple AirPods 1 2 นะ หรือพวก Razer Hammerhead True Wireless X หน้าตาคล้ายๆกันเลยครับ วัสดุครับเป็นพลาสติกเลยนะ ทั้งแท่งนะเพราะแท่งล้วนเลยครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ครับเป็นโลโก้ Black Shark ครับ แล้วก็จะมีสีเขียวๆเนี่ยตรงนี้ครับ ตัวหูฟังเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างจะมีขนาดที่เล็กและกระทัดรัดนะ น้ำหนักเบามาก เบาเหมือนไม่มีเครื่องอยู่ข้างในเลยครับ ซึ่งไอตัวก้านเนี่ยก็ไม่ได้ยาวจนแบบเทอะทะนะ จะประมาณนี้นะดีไซน์ครับ เจ้าหูฟังตัวนี้ครับ เจ้า Black Shark JOYBUDS ตัวนี้ครับ สั่งงานด้วยการสัมผัสครับ สามารถสัมผัสได้ทั้งสองข้าง ไม่ว่าจะข้างไหนก็สั่งงานได้เลยครับ ตัวนี้มีโหมด gaming ครับ เมื่อเราเปิดโหมด gaming เนี่ย ตัวนี้จะมีค่าความหน่วงเหลือเพียงแค่ 30 millisecond เท่านั้นครับ แต่ถ้าไม่เปิดเนี่ยจะอยู่ราวๆที่ 85 millisecond ครับ อ่ะ เดี๋ยวเข้ามาดูว่ามันจะ delay ไม่ delay แค่ไหนนะบลูทูธครับ เป็นบลูทูธ 5.2 ครับ ส่วนไมค์ครับ ตัวนี้ให้ไมค์มาทั้งหมด 2 ตัวครับ แล้วก็เป็นไมค์ที่มีระบบตัดเสียงรบกวนภายนอกด้วยครับ แสดงว่าเวลาเราเล่นเกมเนี่ยเวลาเราพูดเนี่ย เสียงข้างนอกมันจะไม่เข้าไปกวนตัวไมค์ตัวนี้ครับ แล้วส่วนใครที่ชอบแบบว่าใช้ฟังเพลงหรือดูหนังอย่างเงี้ย แล้วก็แบบว่าบางทีก็เบื่อที่ต้องมานั่งกดหยุดกดเล่นเพลงอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ด้วยครับ เซ็นเซอร์ที่เราสามารถแบบว่าถ้าเราถอดหูฟังออกจากหูปุ๊บเพลงจะหยุดเล่นทันทีครับ เหมือนพวก AirPods เลยครับตัวนี้ก็ให้มาเช่นเดียวกันครับ นี่คือสเปคคร่าวๆของเจ้า Black Shark JOYBUDS ครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันดีกว่าครับว่ามันจะใช้งานได้ดีแค่ไหนครับ การ test ครับ เดี๋ยวผมจะ test กับ iPhone 13 แล้วก็ตัว Mi 10T Pro ครับ ถ้าเป็น Android ทั่วไป Android ปกติพวกนี้เนี่ยใช้กับหูฟังตัวนี้เนี่ยจะ delay แค่ไหนครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไป test การเล่นเกมกันเลยดีกว่าครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม test การเล่นเกมกันเลยครับ ตอนนี้ครับผมจะลอง test กับ iPhone 13 ก่อนนะ ซึ่งเป็นบลูทูธแบบ 5.0 เดี๋ยวมาดูว่ามันจะ delay แค่ไหนครับ แต่ให้ผมเดานะ หูฟังอะไรก็ตามที่เป็นตัวไร้สายครับ ต่อกับ iPhone เนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อย delay เลยครับมาเดี๋ยวลองใส่ให้ดูครับ นี่ปุ๊บ เฮ้ย มีเสียงหัวเราะด้วย ฮึบ ลองใส่ไปสิ มันมีเสียงหัวเราะเป็นผู้เสียงหัวเราะแบบผู้หญิงขึ้นมาครับพอเราเดี๋ยวเราถอดออกมาเนี่ยพอเราใส่เข้าไปปุ๊บอย่างนี้เนี่ยมันจะมีเสียงหัวเราะของผู้หญิงก็แสดงว่าเราได้ใส่เจ้า BLACK SHARK JOYBUDS เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็การสวมใส่ก็นี่ครับมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ครับตามสไตล์ของหูฟังแบบ earbud เลยครับก็จะไม่ได้แบบว่าแน่นรู้สึกอึดอัดครับเพราะมันจะเป็นหูฟังที่ไม่ได้ยัดเข้าไปในรูหูเหมือนพวกแบบ in-ear ครับก็จะใส่รู้สึกว่าจะมีแบบความหลวมๆนิดนึงครับโดยส่วนตัวแล้วผมไม่ได้ชอบหูฟังแบบ earbud เท่าไหร่ครับแต่ก็พอใส่ได้ครับอ่ะเนี่ยสะบงสะบัดก็ มีอาการเหมือนรู้สึกว่าจะหลุดเล็กน้อยแต่ก็ไม่หลุดนะโอเคอ่ะใส่เรียบร้อยแล้วครับลองเข้าไปดูในเกมกันดีกว่าครับดูซิ โอเคนะผมอยู่ในห้องฝึกซ้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็ตอนนี้ก็ไม่ได้เปิดโหมด gaming นะก็เดี๋ยวมาดูว่ามัน delay แค่ไหนนะมา ยิง กระโดดครับ นี่อย่างที่ผมบอกเลยครับว่าเล่นกับ iPhone ครับไม่ว่าจะเป็นหูฟังไร้สาย gaming ตัวไหนครับมันก็จะไม่ delay เลยนะเนี่ยผมเล่นแบบไม่เปิดโหมด gaming ก็ไม่ delay เลยครับเดี๋ยวผมจะลองทดสอบหน่อยว่าถ้าเปิดโหมด gaming เนี่ยมันจะแตกต่างจากไม่เปิดยังไงครับสำหรับ iPhone 13 Pro Max นะวิธีการเปิดครับก็ไม่ยากครับใช้ระบบสัมผัสนี่แหละครับกดไปที่หูฟังตรงนี้ครับกดค้างไว้ครับเดี๋ยวผมลองกดนะ กดค้างไว้สักพักหนึ่งครับมันจะมีเสียงเป็นภาษาจีนขึ้นมาพูดประมาณว่า Gaming Mode ครับแต่เป็นภาษาประมาณภาษาจีนนะเป็นภาษาแบบเสียงเหมือนเกมเกมหน่อยก็จะเป็นเสียงหัวเราะเดียวกับเสียงผู้หญิงเมื่อกี้แหละอ่ะตอนนี้ผมเปิด Gaming Mode เรียบร้อยแล้วนะค่าความหน่วงหรือค่า Low Latency เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30 millisecond เท่านั้นนะมาดูกัน ยิง กระโดด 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 พูดว่า จะว่าต่างไหมผมรู้สึกว่าไม่ต่างครับรู้สึกว่าคือไอ้โหมดธรรมดาเนี่ยมันก็ไม่ delay แล้วไงพอเปิดโหมด gaming ก็รู้สึกว่าไม่ delay เลยครับก็ตัวนี้ครับยืนยันได้ว่าเล่นกับ iPhone 13 ไม่ delay เลยครับยิ่งเปิดโหมด gaming ยิ่งรู้สึกเลยว่าตรงเป๊ะ 100% ครับเรื่อง delay เราสบายใจไปแล้วครับเดี๋ยวเรามาดู character เสียงกันหน่อยดีกว่าว่าเสียงเป็นโทนแบบไหนครับเท่าที่อ่านสเปคเมื่อกี้ครับเขาบอกว่าเป็น bass boost นะแสดงว่าเน้นไปทางเสียงเบสครับ โอเคครับ เสียงเบสเนี่ยมีมวลเยอะมากๆครับ เสียงเบสเนี่ยรู้สึกเลยว่าเวลายิงเนี่ยมันมี Impact ปะทะตลอดเวลานะแต่ไม่ได้เบสบวมแบบอู้นะ คือเสียงกลางกับแหลมเนี่ยก็ทำได้ดีแต่มันมีเพิ่มมิติพวกเสียงเบสเข้ามาทำให้การยิงเนี่ยจะทำให้เราสนุกมากยิ่งขึ้นครับเรายิงปืนหรือขว้างระเบิดเนี่ยมันจะมีเสียงเบสปะทะให้เราสนุกครับเรียกว่า character เสียงครับเน้นไปทางเสียงเบสแต่เสียงกลางเสียงแหลมก็ยังโอเคอยู่ครับผม เดี๋ยวผมมาลอง test นี่ดีกว่าครับระบบแบบว่าพวกมิติการได้ยินใกล้ไกลแยกซ้ายขวาการระบุระยะศัตรูว่าระบุได้ดีแค่ไหนนะลองที่โหมด deathmatch นี่แหละมา
ทำไมใครฟ้องอะไรอ่ะ
ข้างหน้าครับตัวหนึ่ง
Enemy down!
โอเค
Reloading! Nice shot!
หน้าแล้ว หน้ามาแล้วครับนี่จริงด้วยครับ มีความงงๆเสียงเท้าเล็กน้อยนะผมว่า หน้าแล้วครับตัวหนึ่ง
No mercy! Dead!
ไง ได้ยินเสียงเท้าโอเค ชัดเจนชัดเจนอยู่ มาข้างหน้าตัวเรียบร้อยครับ
Blue team victory!
กะระยะซ้ายขวาเนี่ยผมว่ามันก็ค่อนข้างจะทำได้ค่อนข้างโอเคนะก็มีเสียงหลุดอะไรออกมาเนี่ยก็จะแอบได้ยินเลยครับแล้วก็การกะระยะใกล้ระยะไกลยังพอจับระยะได้ว่าอยู่ระยะประมาณไหนมีคนยิงมาระยะประมาณไหนครับถือว่าการแลกระยะการกะระยะซ้ายขวามิติใกล้ไกลทำได้โอเคเหมือนกันครับสำหรับเจ้าหูฟัง BLACK SHARK JOYBUDS ตัวนี้ครับ มาเดี๋ยวเรามา test ตัวไมโครโฟนของเจ้าหูฟังตัวนี้ดีกว่าครับว่ามันตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้ดีแค่ไหนครับวิธีการ test ไม่ยากครับเดี๋ยวผมจะเปิดเพลงที่ iPad ผมเนี่ยใกล้ๆเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดเพลงครับแล้วผมจะลองพูดไปด้วยว่าเสียงมันจะเข้าขนาดไหนนะมา นี่คือเปิดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลอง test หูฟังดูว่าเข้าแค่ไหนนะ
น่าจะมีเสียงเข้าอยู่แล้วที่ผมลองพูดไปเรื่อยๆ สวัสดีครับ THE UNBOX แกะกล่องลอง test ไมโครโฟนของเจ้า BLACK SHARK JOYBUDS ว่าตัวตัดเสียงรบกวนเนี่ยดีแค่ไหนครับ ตอนนี้เป็นยังไงครับ เสียงโอเคไหมอ่ะเดี๋ยวลองเล่นแบบพูดแบบเล่นเกมไปด้วยนะ เฮ้ยเพื่อนซ้ายมานั่นหลังต้นไม้ต้นนั้น ตรงหินตัวนี้นู่นเห็นไหมนู่นตรงนี้ตรงนี้อ่ะเป็นอย่างไรบ้างลองฟังดูแล้วกันครับว่าเสียงจาก iPad ที่อยู่ข้างๆผมเนี่ยเข้าขนาดไหนนะ โอเค
ต่อมาเดี๋ยวเรามาลองกับฝั่ง Android บ้างครับ นี่ลองกับเจ้าตัวนี้ครับ ตัว Mi 10T Pro นะเป็นตัวที่ผมใช้เล่นเกมฝั่ง Android นะ จริงๆก็อย่างที่บอกครับมี BLACK SHARK 4 Pro อยู่แหละ แต่ไม่อยากจะลอง test กับเจ้าตัวนั้นครับ เพราะรู้ว่าถ้า test กับเจ้าตัวนั้นไม่มีความ delay แน่นอนครับ เดี๋ยวเรามา test กับ Android Phone ธรรมดาดีกว่าว่าจะ delay แค่ไหนนะ มาตอนนี้ผมอยู่ในเกม PUBG Mobile ของฝั่ง Android แล้วนะตอนนี้ผมเปิดเสียงอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวผมเปิดสุด พอเปิดสุดเนี่ยให้เสียงที่ดังดีผมรู้สึกว่าดังกว่า iPhone อีกนะแล้วก็ เดี๋ยวมาดูเรื่อง delay กันดีกว่าครับตอนนี้อยู่ในโหมดธรรมดานะ เดี๋ยวเราลองเล่นกับ Android Phone ดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้าง มาเริ่มกันเลยครับ ดูว่า delay แค่ไหน กระโดดบ้าง กระโดด กระโดด reload ชัดเจนเปลี่ยนครับ คือเล่นแบบไม่เปิด gaming mode กับ Android ธรรมดานะ บอกเลยว่ามี delay อย่างเห็นได้ชัดครับ ยิงเนี่ยไม่ตรงครับ กระโดดเนี่ยถึงพื้นสักพักแล้วเสียงเพิ่งค่อยมาครับแสดงว่า delay เนี่ยเสี้ยววิเลยทีเดียวครับ ไม่เป็นไรครับ เป็นเรื่องธรรมดาครับ กับหูฟังแบบไร้สายตัวนี้นะ เดี๋ยวเราลองเปิดโหมดแบบ gaming ดูว่าจะทำให้ delay มันหายไปหรือเปล่านะ มาเปิดเลย กระโดด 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 reload ที่ ด้วยเสียงที่ผมได้ยินแล้วผมลอง test เองอันนี้ครับผมฟันธงเลยครับว่าถ้าเปิดโหมด gaming mode กับมือถือ Android ตัวนี้นะ บอกเลยว่าแอบมี delay อยู่บ้างเล็กน้อยนะ คือเปิดโหมด gaming เนี่ย delay เนี่ยหายไปจากตัวไม่เปิดเนี่ยเห็นได้ชัด แต่จะบอกว่าไม่ delay เลยก็ไม่ได้ครับ เพราะมันมีความ delay อยู่บ้างเล็กน้อยครับ ถ้าตั้งใจจับสังเกตดีๆครับ จับผิดไปจริงๆครับ ก็จะรู้สึกว่ามัน delay อยู่ประมาณแบบนิดนึงครับ ดังนั้นใครจะซื้อไปเล่นกับ Android อาจจะต้องคิดดีๆครับว่ารับตรงจุดนี้ได้หรือเปล่าครับ เรียบร้อยแล้วครับ เมื่อกี้ก็ไปทดสอบการใช้งานมาแบบเต็มที่กับเจ้านี่ครับ BLACK SHARK JOYBUDS ครับเจ้าตัวนี้ครับ ถ้าเล่นกับบน iPhone นะ iPhone 13 Pro Max นะ ไม่ต้องเปิดโหมด gaming ก็ไม่ delay แล้วครับ แล้วก็ถ้าเอามาเล่นกับ BLACK SHARK 4 Pro คือของมันเองเนี่ย เล่นแบบไม่เปิดโหมด gaming ก็พอไหวครับ แต่ถ้าเปิดโหมด gaming ก็จะไม่เหลือ delay แล้วเช่นกันครับ ถ้าเอามาเล่นกับเจ้าตัวนี้ครับ Mi 10T Pro ครับ ที่เป็นบลูทูธแบบ 5.1 ครับ ตัวนี้บอกเลยว่ามี delay ทั้งเปิดโหมด gaming และไม่เปิดครับ ดังนั้นครับก็เลือกดีๆครับ ดูดีๆว่าสมาร์ทโฟนหรือมือถือที่เราจะใช้เล่นเกมเนี่ยเป็นบลูทูธตัวไหนครับ แล้วก็เป็นฝั่ง Android หรือ iOS ครับ เลือกดีๆครับ เรื่องการสวมใส่ครับ ตัวนี้ใส่สบายครับ ไม่หนักหูครับ เพราะมันน้ำหนักเบามากๆครับ ใส่กระทรงกระชับก็เป็นตามสไตล์ของหูฟังแบบ earbud ครับ ก็จะมีรู้สึกว่าหลวมนิดๆครับ จะไม่ค่อยกระชับเท่าแบบ in-ear ครับ แต่ ส่วนตัวผมใส่แล้วก็รู้สึกว่าโอเคครับ เรื่องรายละเอียดเสียงเรื่อง character เสียงการแยกระยะใกล้ไกลการฟังเสียงต่างๆ ถือว่าตัวนี้ก็ทำได้ดีนะครับ ใครที่ชอบหูฟังแบบเสียงเบสยิงแล้วมี Impact ให้เราได้รู้สึกว่ามีเบสปะทะปะทะอะไรอย่างนี้เนี่ยผมว่าตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ครับ แล้วก็เสียงเบสเนี่ยไม่ได้ไปกลบเสียงย่านอื่นอย่างเสียงกลางและเสียงสูงครับทำให้balance มันค่อนข้างจะดีครับ เล่นเกมก็สนุกครับ ฟังเพลงก็เยี่ยมเลยทีเดียวครับ แต่ก็มีจุดขัดใจเล็กน้อยสำหรับผมนะ ถ้าเอาเจ้าตัวนี้ครับไปใช้งานกับเจ้ามือถือตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัว Black Shark 4 หรือ Black Shark 4 Pro นะ การ Optimize จะ Optimize ได้ยากมาก ๆ ครับ เพราะมันไม่มีแอปรองรับที่มือถือฝั่ง Android และ iOS ครับ ต้องไป Optimize ที่ตัว Shark Space ของตัว Black Shark เองนั่นแหละครับทั้งดูเรื่องแบตทั้งอัปเดตเฟิร์มแวร์ การปรับ EQ ต่างๆครับ ตัวนี้ก็แสดงว่ามันใช้งานกับมือถือทั่วไปได้ครับ แต่มันไม่สามารถตั้งค่าอะไรใด ๆ ได้เลยครับ นอกจากใช้กับเจ้า Black Shark เท่านั้นครับ ส่วนใครที่ใช้ iPhone 13 Pro Max หรือใช้ Black Shark อยู่แล้วอยากได้หูฟังเกมมิ่งแบบไร้สายไว้เล่นเกมที่ไม่ดีเลย์นะ ตัวนี้ครับราคา 3,990 บาท โดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าตัวนี้มันค่อนข้างจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ มันไม่ตอบโจทย์กับสมาร์ทโฟนทุกเครื่องที่มีในมือผมครับแสดงว่าถ้าเรามีงบประมาณนี้ครับ ก็อาจจะไปมองตัวอื่นในตลาดได้ครับ อย่างพวก Realme Buds อะไรพวกนี้ครับ หรือ Razer Hammerhead True Wireless X ตัวนั้นก็โอเคครับ เล่นแล้วก็ไม่ดีเลย์ครับอ่ะสุดท้ายนี้ครับ THE UNBOX แกะกล่องก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็อย่างที่บอกครับ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเจ้า Black Shark JOYBUDS ตัวนี้ครับ ก็คอมเมนต์และถามเข้ามาได้ที่ใต้คลิปนี้ครับ ผมและทีมงานจะเข้าไปตอบให้ได้ทุกคำถามจริง ๆ สัญญาครับแล้วก็อย่าลืมครับสุดท้ายนี้ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง The Leg Channel ของพวกเราด้วยนะครับ พวกผมจะได้มีกำลังใจในการหาของดีๆอย่างนี้ มาแกะกล่องรีวิวกันอีกครับสำหรับคลิปนี้ครับ THE UNBOX แกะกล่องต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ